ไปดีป่ะ
อะไร
ไปดีขึ้นไปอยู่บ้าน ไม่ยัง จับไว้จับไว้ จะเปิดอย่างเดียวเลยใจเย็น
ใจเย็น โอ้ยจะเปิด โอ้ยสาธิตแจ็คสเปโร่กัปตันแจ็ค
เงินแจ็ค
โอ้ มา ถามนี่ มาจากไหนมาจากไหน
มาจากไหน
อเมริกา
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 โอ้ดูโอ้เหมือนมากโอ้แจ็ค กัปตันแจ็คสเปโร่ของเรามาเองเลยนะครับโอ้ย speak Thailand speak Thai speak
Little ข่วย
กล้วยโอ้โหโอ้โห
English
โอ้โห โอ้สายเปิดใจเย็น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 กล้วย กัปตันแจ็คสเปโร่นะแต่ที่นะไม่เอานะไม่เปิดนะใจเย็นนะทีนะ
โอ้
ถามมีอะไรถามแจ็คไหมถามแจ็คไหมถามเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมพูดไทยไม่ได้
Yeah. ใจ little little bit
เดินทางมายังไงครับ เดินทาง
I'm flying.
ไป รถไฟ
Yes.
โอ้นั่งรถไฟมาจากสหรัฐอเมริกา สุดยอดเลย
มาหาเพิ่น
เออโอ้เอาแจ็คเอาบอกไทยกันเลยโอ้ โอ้สาธิตตัวเขาบอกภาษาอังกฤษนำมาสั่น โอ้มาทานเลยว่าโอ้กัปตันแจ็คสเปโร่
วันก่อนเนี่ยได้ข่าวว่าเปิดกรุงเทพเลย
บัวขาวก็เปิดมาแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
อันนี้ผมจับ
อันนี้จับไว้นะ
จับไว้ก่อนครับ
ไม่ได้
จะเปิดกัปตันแจ็ค
เฮ้ยแต่ผมมีปืนนะ
ไง
เฮ้ยผมมีปืนนะเปิดไม่ได้นะ ลองดู
เฮ้ยทำกันเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หันมาอย่างโอ้ยใจเย็นเฮ้ยสาธิตสาธิตไม่เอา สาธิตไม่เอา
อย่า
สาธิตสาธิตสาธิตอย่าสาธิตอย่า
ใจเย็นใจ
ใจเย็นใจเย็นมาก่อนมาก่อน
วางวาง บอกคนแน่บอกอย่าอย่าอย่า
สาธิตไปเนี่ย
สาธิตสาธิตวางเนี่ยวางเดี๋ยวมาเลย
โอ๊ยหันไปหาเจ๊
มามามา
โอ้ย
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ไม่กลัวกูกลัวคนไม่แม่นนี่แหละ
ชายยุ่งสิแม่แจ็คสิแพ้เลยเว้ย
คนได้หลายจากไหน ยกเกินใส่
โอ้ยนั่งนั่งนั่งมาใจเย็น
ย นั่ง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 มา
โอ้ยเอานั่งคุยกันดีๆนะเอา
เนี่ย จะเปิดกัปตันแจ็คสเปโร่กูหรอ
เปิดอย่างเดียวเลย
โอ้ยนั่ง
ไอ้ที่เปิดบัวขาวมาแล้วเหรอ
บัวขาววานี่ในงานบัวขาว ต่อยบัวขาวเวทีเลย
ก็
โอ้ย
จับปืนไม่ได้นะ
สายอย่างเงี้ย
ใจเย็นอยู่นะใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุยกันคุยกันคุยกัน
ใจเย็นหัวหน้าใจเย็น
เป็นไดมาอย่างไหน ไปดีป่ะ
ไปดิ
ไปดีขึ้นไปอยู่บ้าน ไม่ได้ เจ้าไอ้เจ้าไอ้ เปิดอย่างเดียวเลยใจเย็น
ใจเย็น
โอ้ยจะเปิดยัง โอ้คุยกันมาด้วย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยกำปั้นปล่อยซะกำเนียนนะ
โอ้ยเห็นแต่ว่าเปิดบัวขาวเนี่ยก็จะเปิดเบิดทุกคน เป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ไว้สักคนเนี่ยเรามาไกลเรามาจากสหรัฐอเมริกา
ใจเย็นนายใจเย็นใจเย็นใจเย็นนาย
คุยกัน ใจเย็น
เป็นหมู่กัน
ใจเย็นคุยกัน
บ๊ายบาย
มัวมันจะหาละแต่ที่ไม่มาคนจริงด้วย
ยอด เกี่ยวสั้น